นี่คือประเทศเยอรมัน มีงูด้วย นี่ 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 ใครบอกว่าเยอรมันไม่มีงู นี่เลย นี่ ไม่รู้งูอะไรนะ นี่ ไปแล้ว นี่ เดี๋ยว กลับมาแล้ว ดูหัวมันแปลกๆ นี่ นี่ เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเยอรมันมีงู นี่ ครับ แต่ว่าไม่มีงูนะครับ ต้องออกไป เคลียร์ไปข้างนอกเพราะว่าค่ำกลางคืนเดินไป เอาที่เคลียร์ก่อน ตอนนี้จะไปปล่อยงูให้มันอยู่ในที่ของมัน หัวมันสีขาวๆนะพี่เนาะ อยู่ในถุงเรียบร้อย พี่เจ
กว่าจะลง กว่าจะ
นี่มากับพี่เจทำพิธีปล่อยงู <laughs> พิธีปล่อยงูก่อนจะไปเรียน งู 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 โอ้โห ตัวเบ้อเริ่มไป <laughs> พี่เจไปปล่อยปลา เออ จะได้มาอยู่กับธรรมชาติเยอะๆ
แถวนี้ แถวนี้
ปล่อยแล้ว มันจะออกไหม
ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้วไง ไง ออกแล้วไง
ไปแล้ว
ขอให้ไปสู่สุคตินะ
นี่ <laughs> เอาไปสู่สุคติ
มีความสุข
โอ้
อยู่เย็นเป็นสุขนะ
นู่น เข้าป่าไปเลย
ทางใครทางมันนะ
<laughs> ไหน โอ้ ไปละ
อุ้ย อะไรอยู่ในนั้น
เฮ้ย <laughs> ตกใจ